สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART หม้อทอดไร้น้ำมันข้อดีข้อเสีย วันนี้จะมาพูดถึงหม้อทอดไร้น้ำมันที่เป็นอุปกรณ์ทำอาหารที่สุดฮิตกันนะครับสำหรับคนที่ทำอาหารอยู่บ้าน ซึ่งเจ้าหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า Air Fryer นะครับใช้ในการทำอาหารได้หลากหลายเลย แล้วก็ในช่วงที่เราต้องอยู่บ้านทำอาหารเนี่ยก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ครัวอย่างหนึ่งที่มีคนพูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวครับ เพราะว่าชื่อมันก็บอกว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับหรือ Air Fryer ก็คงมองว่าถ้าคนชอบกินอาหารทอดแล้วแทนที่จะไปซื้อที่เขาทอดมาผ่านน้ำมันก็อาจจะใช้เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นการลดการบริโภคน้ำมันเข้าไปในร่างกายนั่นเองครับก็เราสามารถที่จะไปทำพวกอาหารกรุบกรอบน่าเคี้ยวหลายอย่างได้เลยทีเดียวแล้วก็น่าจะดีกว่าสุขภาพในกรณีที่ไปซื้อของที่เป็นของทอดจากน้ำมันตรงๆแบบนี้นะคนก็เลยเริ่มสงสัยว่าเจ้าหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยมันดีต่อสุขภาพจริงหรือเปล่านั่นเอง วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับซึ่งข้อดีข้อเสียของมันก็จะมีความแตกต่างออกไปนะ จากหม้อประเภทอื่นๆนั่นเองครับซึ่งข้อดีนะของหม้อทอดไร้น้ำมัน ก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยสามารถทำให้อาหารสุกโดยเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นลมร้อน จึงไม่ต้องใช้น้ำมันมากเหมือนการทอดบนกระทะดังนั้นอาหารที่ทอดด้วยหม้อทอดเนี่ยจึงให้พลังงานต่ำกว่าเป็นพลังงานจากไขมันน้อยกว่าการทอดแบบปกติพูดง่ายๆชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าหม้อทอดไร้น้ำมันเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ใช้น้ำมันนั่นเองครับใช้วิธีการเป่าลมร้อนเข้าไปนะตรงนี้ก็ทำให้เราผู้บริโภคก็กินอาหารที่ของทอดที่แบบ กินน้ำมันลดลงนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำมันลดลงก็ถือว่าได้พลังงานต่ำกว่าการรับประทานอาหารที่มาจากการทอดในน้ำมันในกระทะน้ำมันแบบนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถึงน้ำมันจะถูกนำมาทอดความร้อนสูง ก็โดยปกตินะถ้าเกิดเป็นน้ำมันเนี่ยใช้น้ำมันทอดในกระทะก็จะมีสารก่อมะเร็งเหมือนกัน การใช้หม้อทอดไร้น้ำมันจึงลดความเสี่ยงต่อการเกิดสารก่อมะเร็งชนิดนี้นั่นเองครับซึ่งมันจะมีสารก่อมะเร็งประเภทหนึ่งที่มากับการนำ อาหารไปทอดในกระทะที่มีน้ำมันนะครับ แล้วข้อดีข้อหนึ่งครับของหม้อทอดไร้น้ำมันก็คือหรือ Air Fryer นะ หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยจะให้ความร้อนได้ดีในอุณหภูมิที่คงที่ ให้ความร้อนนะครับอุณหภูมิคงที่มีเทคโนโลยีในการกระจายลมร้อนที่ทำให้อาหารสุกทั่วถึงและสม่ำเสมอได้ด้วย ดึงความชื้นและก็รีดไขมันออกจากวัตถุดิบครับทำให้ผิวสัมผัสด้านนอกของอาหารแห้งและก็กรอบเหมือนทอดด้วยน้ำมันแต่ไม่ต้องใช้น้ำมันก็เหมาะกับการปรุงอาหารประเภทการอบการทอดแบบนี้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ดีต่อสุขภาพในแง่ของที่ไม่ต้องรับประทาน น้ำมันเยอะนั่นเองครับ ข้อดีข้อหนึ่งนะครับของการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันก็คือเนื่องจากหลักการทำงานของเครื่องช่วยดูดความชื้นออกจากหม้อแล้วก็ช่วยรีดไขมันส่วนเกินออกจากวัตถุดิบได้นะครับข้อดีที่เห็นได้ชัดก็หนีไม่พ้นเรื่องการลดไขมันในอาหารนะครับทำให้ได้อาหารที่มีไขมันน้อยลงเมื่อรับประทานแล้วก็ได้รับไขมันส่วนเกินน้อยลงกว่าเดิมเหมาะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักนะครับ แล้วถ้าเกิดดูนะครับในกรณีว่าเปรียบเทียบกับการทอดด้วยน้ำมันเนี่ย คือถ้าเกิดเรารับประทานอาหาร ที่มีไขมันสูงจากการทอดด้วยน้ำมัน แล้วเราลองเอาอาหารประเภทนั้นมาทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันก็จะสามารถลดน้ำมันในอาหารได้ถึง 70-80% เลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าข้อดีข้อนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับข้อดีของคนเวลาเราไปทอดอาหาร ลงในกระทะน้ำมันเดือดๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกน้ำมันกระเด็นใส่นะแต่ว่าเจ้าหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยมันเป็นหม้อที่แบบ มันปิดคือมันปิดสนิททำให้มันไม่มีน้ำมันกระเด็นมาใส่เราได้นั่นเองเพราะฉะนั้นมีความปลอดภัยมากขึ้นนะเพราะถ้าเกิดคุณทอดด้วยน้ำมันก็อาจจะถูกน้ำมันกระเด็นแต่ถ้าหม้อทอดเนี่ยก็จะลดความเสี่ยงตรงนี้ลงไปได้นั่นเองครับอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะใช้อุ่นอาหาร เหลือเก็บประเภทพวกอบปิ้งย่างให้ออกมาน่ารับประทานเหมือนใหม่ได้เช่นพวกไก่ทอดขนมปังพิซซ่าแบบเนี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวเชียวละครับ คราวนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียสำหรับการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะ ถึงยังไงที่บอกว่าลดความเสี่ยงในการเกิดสารก่อมะเร็ง สารก่อมะเร็งที่พูดถึงในข้อเมื่อกี้นะครับที่บอกว่านำอาหารไปทอดในน้ำมันที่อยู่ในกระทะก็จะมีสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งแต่โดยปกติแล้วก็จะมีสารก่อมะเร็งอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เมื่อนำเนื้อสัตว์ถูกนำผ่านความร้อนสูงไม่ว่าจะใช้น้ำมันหรือไม่ก็ตามก็มีสารก่อมะเร็งอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วไอสารก่อมะเร็งตัวนี้ยังไงก็ไม่ได้หายไปไหนนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข้อเสียข้อหนึ่งเหมือนกันดังนั้นการทำอาหารด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันก็อาจจะยังมีความเสี่ยงต่อสารก่อมะเร็งเหล่านี้อยู่นะครับซึ่งสารก่อมะเร็งเนี่ยก็มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษด้วยแต่ว่าเอาเป็นว่าเราเข้าใจคร่าวๆพอนะเพราะว่าเดี๋ยวชื่อภาษาอังกฤษอ่านไม่ถูกขึ้นมาจะลำบากครับชื่อมันเป็นศัพท์เทคนิคทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วข้อเสียของหม้อทอดไร้น้ำมันก็คือก็ยังคงมีสารก่อมะเร็งที่เกิดจากการนำ อาหารเอาเนื้อสัตว์เนี่ยไปผ่านความร้อนสูงนะครับก็ยังมีสารก่อมะเร็งเกิดขึ้นได้ แล้วก็ถ้ามองถึงการปรุงอาหารนะครับ ข้อเสียข้อหนึ่งก็คือการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยจะใช้เวลานานกว่าการทอดด้วยน้ำมันจริงๆ แล้วก็อาจจะไม่กรอบเหมือนการทอดด้วยน้ำมันในกระทะด้วยแบบนี้ เจ้าหม้อทอดน้ำมันนะโดยปกติมันจะมีพื้นที่จำกัดในการใส่อาหารนะครับ ทำให้เวลาเราจะทำอาหารก็ทำได้ครั้งละปริมาณน้อยๆต่อครั้ง อันนี้เป็นข้อจำกัดหรือข้อเสียของหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็การใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยจริงๆอยู่ก็คือทำให้เราลดการบริโภคน้ำมันที่เกิดจากเวลาเราทอดในกระทะแล้วน้ำมันก็อุ้มลงไปในเนื้อสัตว์นะครับ แต่นี้คือเราทอดลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน ก็ลดปริมาณไขมันได้ แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะลดความอ้วนได้นะครับ เพราะว่าการลดน้ำหนักเนี่ย ให้ได้ผลมันมีหลายปัจจัยนะ การรับประทานอาหารทอดที่รีดไขมันออกได้เยอะก็เป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นในการช่วยควบคุมน้ำหนัก นอกจากนี้ก็คงจะต้องมีการออกกำลังกาย เปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทาน แล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่มีพลังงานน้อยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้เตา ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ก็ช่วยรีดไขมันออกมาได้เยอะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะไม่เกิดสารก่อมะเร็งนะ เพราะว่าอาหารประเภทอบและทอดก็อาจจะเกิดเขม่าวควัน หรืออาหารไหม้เกรียม ซึ่ง ส่วนที่ไหม้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสารก่อมะเร็งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทางที่ดีก็ควรจะรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ แล้วก็สลับหมุนเวียนไปรับประทานอาหารประเภทต้มนึ่งก็จะเป็นการดีนะ พวกต้มนึ่งมันไม่มีน้ำมันแน่ๆ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ช่วยในการลดการบริโภคน้ำมัน ไขมันเข้าไปในร่างกายได้นั่นเอง คราวนี้นะครับว่าหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยเหมาะกับใคร เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังคิดอยู่ว่าจะซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันมาใช้ดีไหมนะครับ ก็ถ้าเกิดมีงบประมาณแล้วก็อยากจะลดการรับประทานพวกน้ำมันเข้าไปสู่ในร่างกาย ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีตัวเลือกหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำอาหารอยู่บ้านก็สะดวกน้ำมันไม่กระเด็นด้วย ก็ถือว่าดี แต่ก็อาจจะไม่เหมาะกับคนที่จะทอดเยอะๆนะครับ ปริมาณอาหารเยอะๆ เพราะว่าเจ้าหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยมันจะเป็นเครื่องขนาดที่ไม่ใหญ่นะ ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ในการทอดแต่ละครั้งนั่นเอง ก็ถือว่าคนที่ชอบรับประทานอาหารมันๆทอดๆเนี่ยหม้อทอดไร้น้ำมันก็อาจจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งในการลดปริมาณแคลอรี่ในอาหารลงไปได้นะ เนื่องจากมีปริมาณน้ำมันลดลง แต่อย่างไรก็ตามในการเปรียบเทียบในเชิงพลังงานและความเสี่ยงต่อสารก่อมะเร็งที่เกิดขึ้น แล้วเนี่ยก็คือถ้าเลือกรับประทานอาหารที่มาจากการนึ่ง การต้ม แบบนี้นะครับการตุ๋นการยำก็ยังเป็นวิธีที่ทำอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าการนำไปทอดนั่นเองครับสรุปว่าจะซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันมาใช้ดีหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับว่า เราเอามาใช้ทำอะไรนะครับถ้าเกิดเราชอบในของทอด แล้วก็ เรากินของทอดเป็นประจำแล้วมันไม่ดีต่อร่างกายเงี้ยเราก็อาจจะใช้เครื่องนี้มาช่วยในการที่จะรีดไขมันออกไปได้พลังงานลดลงแบบนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับ งบประมาณด้วยเพราะว่าเครื่องทอดก็มีหลายประเภทหลายราคานะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าเหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่อยากจะทำอาหารที่เป็นของทอดแล้วต้องการที่จะรีดไขมันออกไปให้ได้มากแบบนี้นะครับ ก็ดีในกรณีที่ไม่รับพลังงานเข้าไปในร่างกายมากนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องครัวเครื่องหนึ่งที่น่าสนใจในการที่จะเก็บเอาไว้ในห้องครัวเพื่อทำอาหารประเภททอด ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียวละครับ วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ หม้อทอดไร้น้ำมัน ข้อดีและข้อเสีย ในท้ายที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ